สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ คุณคิง ตอนนี้เราก็มาเล่นเกม เกมอะไร kingdom X นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณซานนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี้เอง เวลสามแล้ว ถามว่าทำไมถึงเวลสามแล้ว เกิดมาก็เวลสามเลย
มาเวลหนึ่งทำ quest เวลสาม ว่าเวลแปด
ขอเปดิ เล่นไงวะ
เป็นเวลสิบเก้า
ขอเป เปิด ทูตนำทาง
ฮะ
ทูตนำทาง
อืม
ไม่ใช่ทูตนำทางดิ อะไรนะเมื่อกี้กูจำไม่ได้แล้ว เข้าไปในแป้ นี่ กระต่ายหมัดหนัก ไปสู้กับกระต่ายหมัดหนัก
มากมาก เล่นเซิร์ฟอะไรกระต่ายได้เล่นเซิร์ฟสี่ป่ะกระต่ายมันอะ
ยังไม่ได้เล่นหาเลยเลย
ไม่ใช่เซิร์ฟที่มึงเล่นนะเซิร์ฟเซิร์ฟไหนเซิร์ฟสี่หรือว่าเซิร์ฟหนึ่ง
ดูไม่เป็นเว้ย
มันจะมีเขียนเซิร์ฟกระต่ายมันนะอยู่
สมุดภาพ
ไล่พ่าย
ทำลบ อ้อ ชนะ เกมมันเป็นเกมสิ่งที่แบบ อื้อหือ
เกมคือเกมของชาวล็อกเว้ยใครไม่ล็อกเล่นไม่ได้
อ้าว มีสัตว์เลี้ยงแล้ว
จะ
ใช่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าวะเมื่อกี้มันบอกว่าเลี้ยง ไม่ใช่นี่หว่า โอ้กูตกใจหมดแล้วเมื่อกี้บอกว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อะไรเลี้ยงวะ อะจะอะ
นี่ไงมีสัตว์ มันมีสัตว์อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เราได้สัตว์เลี้ยงอะ ไปสู้กับกระต่ายหมัดหนักอีกทีนึง โอ้เท่ นี่ อ้าวเฮ้ย คลิกที่ไหนวะ สามารถเสี่ยงโชคได้ ยืนยัน เสร็จสิ้น รับ แองเนส เอ้ย กูมีม้า กูมีม้าขับ
จะ มึงอยู่ไหนวะ
บทที่หนึ่ง ทุกของผือทุกของ บทที่หนึ่ง ทุกของไอ้ซาน
ไอ้คิงมีกระต่ายมันนักเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ คิงเยี่ยคิงเราด้วย
ไม่ไม่ เวลสิบสอง
มีความ
แอบห่วงเหรอ
อืม
อ่ะเออมึงตีกู เออ กระต่ายมันหนัก ฟันเข้าไป อ๋อ เท่
นี่ขึ้นมาบนบ้านได้เปล่าเจอขึ้นไม่ได้เจอเจอเจอไม่ได้คนงงไม่เจอ
โอ้ยกะอีแค่ เห็นไหม เห็นไหม ม้าไม้อะ ม้าไม้ เคยเห็นป่ะม้าไม้อะ <laughs>
เฮ้ยรอด้วยเอ้ย
สู้มัน เออเตะมันไอ้น้องเออ
งง
เออ เลือดกระสาด เลือดกระเซ็นปราบอัตโนมัติท่านได้รับหมูพีพี กูได้หมูพีพี
อุ้ยโดนราชาวิญญาณตีเหี้ยเออ นี่ก็ต่อสู้อยู่ เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งมาติดตัวกูสัตว์ นี่กำลังก็ต่อสู้กับชนชั้นสูงอยู่ ราชาวิญญาณ
แล้วก็เดี๋ยวเราสู้ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะลาไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่อัพลง YouTube แต่ว่าผมจะอัพลง ที่ Facebook แทนเนื่องจากว่า ผม มันเป็นคน เน็ตกากอะครับ sorry นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ